สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีเมษ ลัคนาเมษนะคะ ประจำช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ เมษายนนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เราจะเริ่มด้วยคนโสด ขอดูสถานการณ์ความรักเมษคนโสดหน่อยค่ะ ว่าเป็นอย่างไร โอ้ สิบถ้วย เจ็ดไม้เท้า The World King of Cup แล้วก็ Hierophant นะคะ ไพ่ที่เด่นเลยจะเป็นไพ่ธาตุน้ำ ขออนุญาตเลื่อนให้นิดนึงนะคะ ไพ่มันจะเบี้ยวเนาะ ธาตุน้ำได้แก่มีนกรกฎพิจิก หรือความเป็นธาตุน้ำเนี่ยจะมี อิทธิพลนะคะ ต่อความคิดสถานการณ์และความรู้สึกของคุณในช่วงเวลาดังกล่าว มีคนเข้ามาทำให้คุณหวั่นไหวละ แต่มันเป็นความรู้สึกที่มันก้ำกึ่งระหว่างเพื่อนหรือมากกว่านั้น แต่เราก็บอกไปไม่ได้ เราก็แสดงอาการมากไม่ได้ เดี๋ยวเขารู้ หรือจะบอกความรู้สึกก็บอกไม่ได้ เพราะตัวเราเองก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงนะคะ แต่ในฝั่งเราอะเราก็รู้สึกดีๆกับเขาแหละ รู้สึกว่าโอเค มันถึงเวลาที่เราจะแบบเหมือนตื่น ตื่นรู้ขึ้นมาอีกครั้งนะคะ ตื่นรู้ ตื่นขึ้นมาที่จะมีแรงบันดาลใจอะไรต่างๆทำในชีวิตของความเป็นโสดที่ถามว่าอยากโสดไหมก็ไม่อยากโสดแล้วนะคะ เออ มีความพร้อมที่จะรู้สึกดีๆกับใครสักคน เป็นความหวั่นไหวอะ ความหวั่นไหวกับความแอบชอบอะค่ะ เออ แล้วก็ความก้ำกึ่ง ต่อไปนะคะ ขอดูคนคนนั้นหน่อยนะคะ คนที่คุณรู้สึกคนนี้นะคะ ถามว่าคนใหม่มีเข้ามาไหม เดี๋ยวดูคนใหม่ก่อนละกันนะ ขอดู จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหม บางคนแบบว่าโสดไม่มีใครเลยนะ ไม่มีแอบชอบใครทั้งนั้นนะคะ ไม่มีอะไรเลยว่างเปล่า จะมีใครเข้ามาไหมนะคะ ในช่วงเวลาดังกล่าว อืม โอเค มีเข้ามานะคะ มีเข้ามาแต่เข้ามาในลักษณะของการพูดคุยน่ะ อืม เข้ามาพูดคุยมันยังไม่ได้เป็นเชิงของของการจีบนะคะ อืม เป็นลักษณะของมิตร มิตร เป็นลักษณะของมิตรแล้วกันเนาะ จะได้เข้าใจกันง่ายๆนะคะ ต่อไปนะ เดี๋ยวเรามาดูว่า คนคนนั้นในใจคุณนะคะ ที่คุณแอบรักแอบชอบหรือที่มันแบบว่ามีอิทธิพลต่อสถานการณ์ของคุณขนาดเนี้ย เขาเป็นยังไง เขามีแฟนแล้วหรือยัง เขามีคนคุยหรือเปล่าหรือยังไงนะคะ ดูสิ สิบถ้วย หกไม้เท้านะคะ อืม เก้าไม้เท้า King of Wands สามถ้วย เขาน่าจะมีใครอยู่แล้วอะค่ะ อืม มีคนในใจอะ มีคนในใจอยู่แล้ว ดังนั้นเขาค่อนข้างที่จะมี มีเขาเรียกอะไร พื้นที่ส่วนตัวหรอ หรือเหมือน เหมือนกับว่ากำแพงที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนกับคุณว่า เหมือนถ้าคุณ แพลนที่จะเดินก้าวมาหนึ่งก้าว เขาก็จะถอยมาหนึ่งก้าว อะไรประมาณเนี้ย เหมือนจะให้รู้ในๆว่า เอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้อะไรนะ แค่แบบ คุยกันขำๆเป็นเพื่อน เป็น เป็นความรู้สึกดีๆอะค่ะ แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะ พัฒนากับ กับ เอ่อ กับตัวเขาได้ อืม คนในใจของเขาอะนะคะ ต่อไปนะ แล้วไอ้ที่เขาทำต่างๆ แล้วทำให้เรารู้สึกเนี่ย มันคืออะไร เขารู้สึกยังไงกับเรานะคะ เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับเมษโสดคะ เขาคนนั้นรู้สึกยังไง สิบไม้เท้า Wheel of Fortune เอาจริงๆเขารู้สึกอึดอัดนิดนึงนะ กับบางครั้งอะ คือบางทีเรา เราไม่ได้แบบ อยากที่จะทำให้เขารู้หรอกว่าเราแบบรู้สึกยังไงหรืออะไรเงี้ย แต่มัน มันเป็น energy ที่แผ่ออกมาโดยที่เราก็ไม่ได้ตั้งใจ เขาก็ไม่ได้ตั้งใจแต่คนแต่ก็แต่ละคนมันก็จะมี energy ของตัวเอง เวลาเจอกับคนคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แผ่ออกมา ซึ่งเขารับรู้ได้ไง อย่างที่บอกว่าเวลาคุณก้าวมาหนึ่งก้าวเขาจะถอยมาหนึ่งก้าว นะคะ อึดอัดหนักใจนิดหน่อยนะคะ หนักใจนิดหน่อยถามว่าคุยได้ไหม คุยได้ เป็นความรู้สึกแบบเพื่อน ความรู้สึกดีๆนะคะ ความรู้สึกดีๆ อืม แต่ว่าถ้ามันจะพัฒนาไปมากกว่านั้นน่ะ เขามองว่า เอ่อ มันก็ต้องดูแบบสถานการณ์อะไรหลายอย่างด้วย เพราะตอนนี้เขาเหมือนมีเจ้าของอยู่แล้วน่ะ ถ้าไม่ใช่เจ้าของที่เป็นแฟนก็จะเป็นเจ้าของของใจค่ะ คนในใจน่ะ อืม นะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ ทั้งหมดทั้งมวลไพ่สับกันได้นะใน part ของ เอ่อ คลิปแบบนี้นะคะ Hermit นะคะ เจ็ดเหรียญ สองเหรียญ ห้าไม้เท้านะ อืม แล้วก็ Nine of Swords นะคะ คุณพยายามเก็บมันไว้ในใจ Hermit นะ พยายามที่จะเก็บมันไว้ในในใจนะคะ ถ้าแชร์นิจี้ บังหมด เขาก็จะเก็บมันไว้ในใจ แต่เอ่อคุณก็ยัง ยังดูแบบสถานการณ์ ดูลาดเลาแบบคุยได้ก็คุย คุยไม่ได้ก็แบบ ก็อาจจะออกห่างบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย คือ ดูลาดเลาดูสถานการณ์ไปก่อน ใจหนึ่งมันวุ่นวาย ถามว่าวุ่นวายใจก็คือวุ่นวาย แต่สงบไหม มันก็สงบไม่ได้เต็มร้อยอะ มันก้ำกึ่งอะนะคะ มันก้ำกึ่ง ฉันจะต้องวางตัวแบบไหนดีวะ ถ้าท่านถ้าทำแบบนี้หรือรู้สึกแบบนี้เนี่ย เขาจะรู้หรือเปล่า หรือเขาจะตีตัวออกห่างไหม เขาจะยังไงกับเรานะคะ สับสนไปหมดนะคะ สับสนความสับสนเนี่ยมาอันดับหนึ่งเลยนะคะ สับสนจะต้องไปทางไหนต้องทำยังไง ทีนี้เรามาดูว่า เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ Temperance ห้าดาบ ห้าเหรียญ อืม รอวันที่เขาจะอกหักจากคนนั้น เขาก็หวังว่าคุณจะอยู่ตรงนั้น เข้าใจเขานะคะ เวลาที่เขาต้องโดดเดี่ยว คือสถานการณ์สำหรับเขาอะ ในความคิดของเขา หรือความเป็นตัวเขาก็คือ ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้เสมอ มันก็เป็นเหมือนอันหนึ่งว่า เป็นการให้ความหวังเราเล็กๆเหมือนกัน แต่เราอย่าไปทุ่ม หรือโฟกัสกับความหวังตรงนั้นมากจนเกินไป เพราะว่ามันสามารถทำลายตัวเราเองได้เหมือนกันนะคะ ให้ความหวังเรานิดๆนะคะ พูดง่ายๆว่าไม่อยากจะเสียคุณไปหรอกคนคนนี้ ไม่ได้อยากจะเสียคุณไป อืม แต่ก็อยากเก็บคุณไว้ในสถานะเพื่อนที่งงๆไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ แต่มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะ อืม มันเป็นคนโสดที่รู้สึกกับใครสักคนหนึ่ง แล้วก็งงๆว่าจะต้องทำยังไงดี ต่อไปนะคะ บทสรุป โสด เมษ หกไม้เท้า แปดถ้วย Queen of Cup ก็ยังต้องแอบรักต่อไป สิบถ้วย สิบดาบ ความสุขที่มาพร้อมกับความเจ็บเสมอ คุณจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็ต้องยอมรับนี้ว่าความสุขอ่ะ มันก็มี ความทุกข์มันก็มี ดังนั้นเราก็ต้องเตรียมรับมือไว้ มันอาจจะเกิดขึ้นในบางคน กับบางคนอาจจะไม่ได้เกิดขึ้น ความสับสน ความคิดจะต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะคิดเยอะสักนิดนึงในช่วงนี้นะคะ เกี่ยวกับความรู้สึกที่มัน มันอัดอั้นอยู่เต็มอกเลย แต่ว่าทำได้แค่ปิดบังเอาไว้ รอแค่เวลานะคะ เมื่อมันโอเคแล้วเนี่ย จักรวาลอาจจะส่งนะคะ คนที่ใช่กว่านี้มาให้คุณก็ได้ อืม ต่อไปค่ะ เซียมซี อย่าทำให้รู้สึกดีนะ อย่าให้ความหวังทั้งๆที่เธอนั้นมีเขา หลงรักแบบจริงๆ คืนดีกันนะ ให้ความรักจะว่าไงคะ Safe for you to love Honeymoon Calling in your soulmate นะคะ มันก็มันก็อาจจะโอเคนะคะ ถ้าคุณจะคุยกับคนนี้ต่อไป หรือเก็บเขาไว้ในใจ แต่อย่าเพิ่งเปิดเผยออกไปจะดีที่สุด เพราะว่าต่อให้เราเปิดเผยออกไปเนี่ย มันก็อาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมไงนึกออกไหม ถ้ามันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมเนี่ย ทุกอย่างมันอาจจะไม่ มันอาจจะแบบผลอาจจะพลิกเป็นลบไปได้นะคะ ฮันนีมูนกับตัวเองไปก่อนละกันนะคะ แฮปปี้กับตัวเองกับเพื่อนกับฝูงไปก่อนนะคะ ส่วนเรื่องของเนื้อคู่เนี่ย คุณลอง คุณลองคิดดูสำหรับใครที่เคยไปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับความรักขอเนื้อคู่นะคะ ลิสต์มาเป็นข้อคนนี้ตรงหรือเปล่า ถ้าตรงกับคนนี้ก็มีโอกาส แต่ถ้าไม่ตรงก็ยังไม่ใช่นะคะ โอเคค่ะ สำหรับคนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนมีคู่นะคะ ชาวเมษ คนมีคู่ สถานการณ์ความรักเป็นยังไงบ้างคะ ไพ่สลับกันได้นะคะ สองเหรียญนะคะ Strength เจ็ดไม้เท้า หกถ้วย แล้วก็ Nine of Wands นะคะ จะเป็นธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์หรือเกี่ยวกับอารมณ์ ความคิดความรู้สึกของคุณนะคะ คือมีอิทธิพลน่ะ ไพ่ธาตุไฟคืออะไรอะ ความ ความโกรธ ความร้อนแรงหรือเรื่องของอารมณ์นะคะ ที่ค่อนข้างร้อนแรงในช่วงนี้ ลักษณะของคนมีคู่แล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ของคุณนะยังประคับประคองไปได้อยู่ อะไรที่เคยงอนเคยอะไรกันน่ะ เบาได้เบานะ เพราะมีเกณฑ์ที่แบบอาจจะมี <coughs> มีเกณฑ์การง้อ การง้อกัน การคืนดี งอนอันนั้นโกรธอันนี้ทะเลาะอันโน้นนะคะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีการเคลียร์กันได้ แต่ลดทิฐิอันดับหนึ่งนะ ลดทิฐิของตัวเองนะคะ ลดความแข็งกระด้าง ความแข็งทื่อเนี่ย ให้มันอ่อนโยน อ่อน อ่อนลงอ่ะ อ่อนลงจะดีที่สุดนะคะ ถ้าแข็งอยู่ในช่วงนี้ให้อ่อนออกนะคะ อ่อนลง เบาเบา เบาได้เบานะคะ อาจจะไม่ใช่เรื่องของการทะเลาะหรอก เป็น เป็นลักษณะของเหมือนกับว่า ใบหน้า แววตา นะคะ การ การแสดงออกทางสีหน้าต่างๆ หรือการแสดงออกท่าทีของคุณต่างๆ มันก็มีผลนะคะ ต่อไป คนรักของคุณล่ะคะ สถานการณ์ของเขาเป็นยังไง แปดเหรียญ Page of Wands บ้างานจัดเลยช่วงนี้ อืม บ้างานจัดเลยนะคะ บ้างาน ทำงาน ทำ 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 ทุ่มเท ทุ่มเท ทำ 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 นะคะ แปดไม้เท้าก็งาน งาน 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 เอ่อ เหรียญก็เป็นเรื่องเงินเนาะ ก็ทุ่มเทเพื่อที่จะได้มีเงิน มีเงินก้อน ช่วงงานเป็นอะไรที่สำคัญมากนะคะ ดังนั้นเขาอาจจะเหมือนกับว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กับเราบ้าง คิดถึงไหม คิดถึงนะ ถึงแม้จะอยู่ห่างไกลหรือไม่ค่อยมีเวลาให้ แต่เขาก็ยังแคร์เราอยู่นะคะ ก็ยังแคร์เรานะ แต่อย่างที่บอกว่างานมาอันดับหนึ่ง บ้างานสุดนะคะ บ้างานสุดๆ ถามว่ามีปัญหาอะไรอย่างอื่นหรือเปล่า ที่มันน่ากลัว ก็ไม่มีนะ จากที่ดูนะคะ ไม่ ไม่มีอะไรที่ดูน่ากังวลเท่าไหร่เลย บางคนอาจจะแบบ เฮ้ย เดี๋ยวก็เปิดมาแบบไพ่ดี ก็ไม่มีคนดู พอดราม่าก็โดนด่า ไม่รู้จะทำยังไง ไพ่มันขึ้นยังไงก็ว่าตามนั้นเนาะ <sighs> ต่อไปค่ะ เราต้องใจเย็นๆนะคะ เอ่อ วันที่ สิบหกถึงสามสิบ เมษายนเนาะ ใจเย็นๆ ไม่กี่อาทิตย์เองนะคะ ต่อไปค่ะ ความรู้สึก <coughs> เขารู้สึกยังไงกับคุณ สามดาบ เก้าเหรียญ หกไม้เท้า Ace of Cups Hermit มีคนใหม่เข้ามานะคะ แต่เขาไม่สนใจนะ เพราะเขาไม่อยากให้มันเป็นเหมือนกับอดีตที่เคยเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ที่มีเรื่อง เรื่องราวของบุคคลที่สามที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา หรือเคยเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณสองคนก็ตามนะคะ เขาค่อนข้างที่จะใช้เวลาเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงในช่วงนี้ ไม่ใช่ว่า <coughs> เขาจะเปิดใจให้ใครนะเนี่ยเห็นไหมเขาหันหลัง แต่เขาจะแบบ เขาอาจจะต้องการความสนใจจากคุณสักหน่อย เพราะในช่วงนี้อย่างที่บอกค่ะว่ามันมีความห่าง มันมีความไม่ว่างให้กัน ไม่ค่อยมีเวลาอะไรให้กันเท่าไหร่ มันก็ฟีลแบบเหมือนว่าจะโสด แต่ก็คือก็ไม่ได้อยากจะเป็นฟีลลิ่งนี้อ่ะ เออ อาจจะมีฟีลแบบต้องการความ ความสนใจจากคุณนะ แบบมาแคร์เขาหน่อย มาอะไร อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ตัวเขาเองถามว่าทำอะไรหรือเปล่า ก็แทบจะไม่ได้ทำอะไร ให้เราเท่าไหร่นะคะ ต้องการเรียกร้องจากเรามากกว่า ส่วนตัวเราล่ะคะ รู้สึกยังไงกับเขา Hangman Knight of Pentacles Queen of Pentacles คุณเจอโอกาสใหม่นี่ ต่างคนต่างเจอคนใหม่นะคะ แต่คนใหม่มันคนละแบบกันนะ คนโน้นมาในลักษณะจีบเลยอะ คือจีบชัดเจน แต่นี้มาในลักษณะของมิตร มาในลักษณะของเพื่อน อืม ส่วนความรู้สึก ที่คุณมีให้กับเขาอะ มันเป็นฟีลแบบ มันก็มีความเบื่อ ในบางครั้ง ในหลายๆครั้ง มันเบื่อ มันโหวง มัน มันไม่ใช่โล่งนะ โล่งนี่คือความสบายใจเนาะ มันไม่โล่งอะ มัน เบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง ไม่มีอะไรทำ ไม่รู้จะคุยอะไร ไม่รู้จะรู้สึกยังไง ไม่รู้จะยังไง นะคะ ไม่มีเวลาให้แก่กัน ความรู้สึกมันก็เลยเฟดเฟดไป นะ อยากคุยไหมก็คุยคุยได้ ความรู้สึกก็ ก็ยังโอเคอยู่ในระดับที่ไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ได้ดีมาก ก็แค่ต้องระวัง เท่านั้นเอง ระวังคนนอกที่จะเข้ามานะคะ ต่อไป เขาอยากจะบอกอะไร สามเหรียญ ยุ่งหน่อยนะ ไม่ค่อยมีเวลานะ นี่ไงไพ่งานอีกแล้วนะคะ ยุ่งหน่อยไม่ค่อยมีเวลาแต่ก็ยังแคร์นะ จะพยายามหาเวลามาคุย แต่ด้วยความเครียดนะคะ อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับ เอ่อ คนที่ทำงานด้วยอะไรด้วย ที่เป็นบอสหน่อยนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ เอ่อ เป็นหัวหน้าหน่อย เป็นหัวหน้าของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มงวดนิดนึง ดังนั้น เวลาที่จะผัดมาหาคุณเนี่ยจะน้อย แล้วมันก็ทำให้ความรู้สึกของเราเนี่ย มันเริ่มแบบอีกแล้วหรอ มันแบบเบื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไป <coughs> บทสรุป เมษนะคะ สามไม้เท้ายังต้องรอนะคะ รอไปก่อนนะคะ จะเป็นช่วงต้นเดือนพฤษภาหรือเปล่า อาจจะดีขึ้นมั้ง นะคะ แต่ว่าไพ่ยังบอกว่าให้รอแล้วเราก็ต้อง เหมือนกับ ประคับประคองความสัมพันธ์นะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน High Priestess Temperance สิบไม้เท้านะ อย่าหาคนอื่นเข้ามาในช่วงนี้มันจะทำให้เกิดปัญหา มากขึ้นไปอีกนะคะ ให้เราเนี่ย มันเป็นช่วง ช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลง ในความสัมพันธ์ ซึ่งอาจทำให้เรารู้สึกแบบหนักใจหรือเบื่อหรือ หรือหรือหน่ายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ไปบ้าง แต่ว่าก็คิดซะว่ามันก็เป็นช่วงเวลาหนึ่ง เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เซมซี คู่กัน ไปต่อไม่ไหว ทำไมแล้ว อย่าเพิ่งตี งี่เง่าไปนิดนี่ไง เอาแต่ใจงี่เง่าต้องการเรียกร้องความสนใจ ของเขาอะนะ คือถ้าไพ่มันไม่สลับอะนะ มันก็จะเป็นอย่างนั้น ไพ่ความรักนะคะ Calling in your soulmate Reconciliation งอนโกรธกัน เดี๋ยวก็ดีกันนะคะ Deception ให้ระวังคนนอกนะคะ หรืออะไรที่มันไม่จริงใจ อ่า เรื่องของคนที่เฟคหรือเอาข่าวปลอมมาให้กับคุณเนี่ย ทำให้คุณไม่สบายใจในความสัมพันธ์นะคะ อันนี้ต้องระวัง โอเคค่ะ คนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวเมษ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสถานการณ์ความรัก เป็นอย่างไรบ้าง ไพ่สลับกันได้นะคะ สี่ดาบ The Sun The Moon โอ้ย The Sun กับ The Moon นี่เหมือนแบบ กลางวันกับกลางคืนที่มันเข้ามาคู่กันแบบนี้มันต้องมีอะไรแน่ King of Pentacles นะคะ แล้วก็สิบดาบ คนที่มีอิทธิพลต่อคุณนะคะ จะเป็นชาวธาตุดินนะคะ ธาตุดินได้แก่ มังกร พฤษภ กันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ หรืออาจจะเป็นในลักษณะของมีอิทธิพลต่ออารมณ์ ความคิด ความรู้สึกของคุณนะธาตุดิน คือความมั่นคง ความรู้สึกที่มั่นคง ความคิดที่มั่นคงกับใครสักคนหนึ่งนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนในที่นี้เนี่ย ความรักมัน มันนิ่งมากอะ คือเขานิ่งหรือเรานิ่ง หรือสถานการณ์ความสัมพันธ์มันนิ่ง ค่ะ นิ่งจน นิ่งจนคุณ คุณรู้สึกว่า มันต้อง มัน มันไม่โอเคอะ มัน มันไม่ ไม่ควรนิ่งนานขนาดนี้นะคะ คุณอยากจะชัดเจนกับเขาแล้ว คุณต้องการความชัดเจน แต่สิ่งที่คุณได้มาคือ The Moon ความไม่ชัดเจน ความหดหู่ ความกดดันแบบแปลกๆนะคะ จนสุดท้ายเนี่ย อาจจะมีโอกาสที่ ไม่ได้ไปต่อกับคนนี้นะคะ สิบดาบ แทงข้างหลังนะคะ หรือความรู้สึกที่มันผิดหวังต่างๆ สุดท้ายแล้วคนคนนี้อาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราต้องการ ไอ้ที่เราหวังหรือเรารอมาโดยตลอด หรือเรารู้สึกว่าโอเคเขาอาจจะหายไปแล้วให้เวลาเขานิดนึงแล้วกัน เข้าใจเขาอย่างเงี้ยนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วไอ้ความรู้สึกที่แบบเขาคงคิดว่าแบบเราเข้าใจเขาหรือเราดีแล้วเขาจะกลับมาอาจจะเลือกเราหรืออะไรเงี้ย อาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ ต่อไป นะคะ ต่อไปสถานการณ์ของคนที่คุณดิวด้วยนะคะ ที่ไม่ชัดเจนเนี่ย เป็นยังไงบ้างคะ High Priestess ค่ะ เออ เขา เขาไม่ต้องการความชัดเจนนะคะ เขาต้องการให้ทุกคนเนี่ย เข้าใจเขา ตามใจเขา อยู่ใต้ในสิ่งที่เขาต้องการนะคะ เขายังมีคนคุยมากกว่าหนึ่งคนด้วย และเขาจริงๆแล้วอ่ะ เขาไม่อยากเลือกใคร ไม่อยากเลือกใครคือยังไม่พร้อมหนึ่ง แล้วก็ไม่อยากด้วย เพราะเขายังไม่ต้องการนะคะ ที่จะทำลายไอ้ความรู้สึกหรือไอ้ความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนตรงนี้ เขา enjoy กับมันอะ เออ แล้วเขา happy กับตรงเนี้ย อือฮึ ดังนั้นมันอาจจะเป็นคนละ way กันที่เราต้องการกับสิ่งที่เขาต้องการนะคะ ต่อไป บอกแล้วนะคะว่าไพ่สลับกันได้ ต่อไปนะคะ มาดูความรู้สึกของเขาบ้างดีกว่า ว่าที่ผ่านมามันคืออะไร แล้วณตอนนี้หรือไอ้วันที่สิบหก ที่แจ้งในคลิปนะ เพราะว่าตอนอธิษฐานไพ่ก็คือวันที่สิบหกถึงสามสิบนะคะ แต่จะลงคลิปก่อนเนาะ ว่าจะต้องไปธุระนะคะ อ่า ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะ เป็นยังไง รักหรือหลอกหรือยังไง ห้าดาบเขาเข้าใจว่าเขาเลิกกับคุณอะ หรือแบบเลิกคุยไปแล้ว หรือเนี่ยเขาตัดสินใจชัดเจน ธาตุน้ำเด่น เมื่อกี้ธาตุดินใช่ไหม ธาตุดินที่เป็นก็คือความรู้สึกของคุณที่มั่นคงต่อเขา หรือว่ามีความมั่นคงต่อของเขาเองเนี่ย หวั่นไหวไงค่ะ โลเลไปเรื่อยนะคะ อืม โลเล เขาไม่สามารถที่จะให้คำตอบกับคุณได้ถ้าคุณต้องการให้เขาเลือก และเขารู้สึกว่าทุกอย่างคือเราเลิกคุยไปแล้ว ก็คือไอ้สี่ไม้เท้า ไอ้สี่ดาบเมื่อกี้ค่ะ ที่ขึ้นว่าความรักมันนิ่งอะ ไม่ได้คุยกันหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาเข้าใจว่านั่นคือเราเลิกกันแล้วโดย โดยแบบว่าเขาเข้าใจว่าคุณก็เข้าใจแบบนั้น เออ ซึ่งเราไม่ได้เข้าใจแบบนั้น นึกออกปะไพ่เมื่อกี้นะคะ แต่เขาเข้าใจแบบนั้น เขาเข้าใจว่าไอ้การที่เงียบไปเนี่ย คือเขาตัดสินใจว่าอาจจะแบบไม่คุยต่อแล้วนะคะ ไม่คุยต่อ หรือเลิกกันไปนั่นแหละนะ ต่อไปค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เอ้ย ไม่ใช่ คุณรู้สึกยังไงกับเขาสิ คุณรู้สึกยังไงคะ Hierophant Ace of Swords สามเหรียญ เออ มันก็เป็นปัญหานะ มันก็เป็นปัญหาแล้วมันก็เป็นความน้อยใจอ่ะ แล้วมันก็เป็นความเจ็บปวดใจมากเลย คุณน่ะ คุณให้ทุกคนคนอื่นน่ะเป็นเพื่อน แต่คุณให้คนนี้เป็นคนพิเศษ มันเป็นปัญหาที่เราควรจะแก้ร่วมกัน มันเป็นปัญหาที่เราควรจะแก้ร่วมกัน แต่เขาดันไปแก้ในในแบบที่ความเข้าใจที่ไม่ตรงกัน ว่าการเงียบหรือการนิ่งหรือความสัมพันธ์ที่มันนิ่งแบบเนี้ย คนหนึ่งเข้าใจว่าเลิก อีกคนหนึ่งเข้าใจว่า เออ ให้เวลาให้เขาแบบ เขาอาจจะไม่ว่างหรืออะไรก็แล้วแต่น่ะ อืม เราเข้าใจเขาไง แต่ว่าผลมันกลับ ไม่เหมือนกัน ความคิด ความรู้สึก ทีนี้เรารู้แล้วว่า ความรู้สึกที่รักเราเนี่ยมัน มันน้อยมาก ถ้าเราจะอยู่กับความสัมพันธ์ตรงนี้ต่ออะ เรามีแต่เหงากับเหงา แล้วก็เจ็บกับเจ็บ อย่างเดียวเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ดูซิว่า เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะ สิบถ้วย สี่ดาบ ความสัมพันธ์ที่เป็นครอบครัว หรือความสัมพันธ์ที่เป็นแฟนกันน่ะ เขายังไม่ต้องการนะคะ เขาเชิดใส่ เขาหันหลังใส่ เขาเชิดใส่นะคะ กับความสัมพันธ์แบบนั้น ซึ่งเขาไม่พร้อม เขาแฮปปี้กับสิ่งที่เขาเป็น ดังนั้น เขารู้ว่าคุณต้องการความสัมพันธ์แบบสิบถ้วยตรงนี้ แต่เขาไม่สามารถที่จะเป็นแบบนี้ให้คุณได้นะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปบทสรุปนะคะ สิบเหรียญ สามถ้วย ความรักการทุ่มเทให้กับเขาเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่ความรักแหละ อาจจะมีเรื่องของเงินทองปะปนไปด้วยในความสัมพันธ์นี้นะคะ เราทุ่มอ่ะ เวลาเรารู้สึกกับใครเราทุ่มอ่ะ แต่สิ่งที่เขาให้กับเราก็คือเขาแบบ ไม่ได้มีแค่แบบคุยกับเราคนเดียวเนี่ยเห็นไหมมีกำแพงมีการพูดน้อยลงหรือว่ามีการเย็นชาเกิดขึ้นทำให้เราแบบเสียใจกับคนคนนี้สามไม้เท้านะคะ คุณจะรอเขาต่อ หรือคุณจะปล่อยเขา มันอยู่ที่คุณเลือก ไม่ใช่ไพ่เลือก ไพ่เป็นแค่แนวทางนะคะ ไพ่บอกว่ามันจะมีการรอ เพราะว่ายังกอด ยังแบบ ยัง ยังปล่อยวางกับจุดนี้ไม่ได้นะคะ เซียมซี ยังติดอยู่ตรงนั้น ขอเพียงโอกาส หึงนะรู้เปล่า เฮ้ย ไพ่ความรัก อุ้ย ไพ่ถึงกับกระเด็นกระดอนกันเลยทีเดียวเชียว ให้ความรักสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวเมษนะคะ It's safe for you to love ที่จะรักตัวเอง Let your friend help you คุณจะผ่านเรื่องนี้ไปได้นะคะ คุณห้ามอยู่คนเดียวนะ คือโอเคแหละว่ามัน มันก็มีโควิดเนาะ ห้ามอยู่คนเดียวในที่นี้คุณอาจจะแบบวิดีโอคอลกับเพื่อนของคุณก็ได้ อืม หรือคุย โทรคุยกับเพื่อนของคุณที่คุณไว้วางใจนะคะ แล้วก็ให้อภัยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น กับตัวเขาคนนั้น เรียนรู้กับมันนะคะ เรียนรู้กับทุกบทเรียน ก้าวข้ามผ่านไปได้ ถ้าคุณก้าวข้ามผ่านบทเรียนเกี่ยวกับคนคนนี้ไปไม่ได้ คุณก็ไม่สามารถที่จะเจอกับบทเรียนใหม่ สิ่งใหม่ๆ ความรักใหม่ๆได้เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ คลิปของเมษก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่รับชม ขอบคุณการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ